ครับสวัสดีครับผมหมูนะครับหมูป่าคิงน้อมคานะครับ
สวัสดีครับ ผมนัทสิบเก้าสิบกรถมือสองที่คุณวางใจนะครับ
ครับวันนี้เดี๋ยวผมมากับคำถามยอดฮิตเลยที่คนถามบ่อยๆเวลาคนจะซื้อรถนะครับการจะซื้อรถมือสองสักคันหนึ่งต้องมีคนค้ำหรือไม่มีคนค้ำเดี๋ยววันนี้พี่นัทตอบให้หน่อยนะครับพี่
อ่า ได้เลย อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตที่ลูกค้าชอบถามกันมาเยอะ ต้องบอกก่อนว่าในอดีตเนี่ยหลายๆไฟแนนซ์นะครับที่ยังอาจจะยังไม่ใช่ธนาคารเนี่ยนะอาจจะมีเกณฑ์หลายๆคนเคยได้ยินคุ้นหูมาว่า
อืม
ถ้าดาวน์สามสิบไม่ต้องค้ำดาวน์ยี่สิบไม่ต้องค้ำมีถ้าเป็นเจ้าบ้านไม่ต้องค้ำต้องบอกก่อนว่าอันนั้นเป็นเกณฑ์ในสมัยก่อน
อ่า
แต่ในสมัยนี้นะฮะจะค้ำหรือไม่ค้ำเนี่ยเกณฑ์ที่ไฟแนนซ์ยุคใหม่ตัดสินกันเนี่ยก็คืออยู่ที่ตัวคนซื้อ
ครับผม อืม ใช่
ถ้าไฟแนนซ์เขารู้สึกว่าตัวคนซื้อเนี่ยมีความมั่นคงแข็งแรงพอแล้ว
อืม
คือมั่นใจว่ามีจ่ายไม่หนีแน่เขาไม่เอาคนค้ำหรอกครับ
<laughs> ใช่ครับเขามั่นใจ
อ่าซึ่งเกณฑ์โดยทั่วไปเนี่ยที่ยังไม่เอาคนค้ำเนี่ยของคนซื้อนะฮะเขาก็จะดูจากเคยมีประวัติไหม ถ้าเคยมีประวัติในเครดิตบูโรแล้วประวัติดี แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์มั้งแทบจะไม่ไม่ต้องค้ำแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
อ่ากับอย่างที่สองถ้าเกิดอายุงานนะปีหนึ่งขึ้นไปหรือสองปีสามปียิ่งอายุงานยิ่งมากนะครับและดูมีความน่าเชื่อถือนะแล้วไม่เคยมีจ่ายล่าช้าอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยโดนค้ำนะฮะแต่อย่างที่สามนะที่อาจจะโดนค้ำแน่ๆนะก็อาจจะเป็นพวกเพิ่งเริ่มงาน
อืม อื ม อืม ใช่
เพิ่งเริ่มงานอาจจะอายุยี่สิบต้นๆหรือว่ายี่สิบสาม ยี่สิบสี่แล้วแบบอาจจะยังไม่เคยกู้อะไรมาก่อนเลยอันนี้โอกาสที่โดนค้ำนี่สูงมาก
อืม
นะครับนะ
ก็เป็นคำตอบที่มีประโยชน์มาก ถ้าเกิดสมมติใครที่กำลังจะซื้อรถมือสองสักคันแต่ว่าไม่มีคนค้ำนะอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับก็ถ้าเกิดสมมติคุณเป็นคนที่มีประวัติผ่อนชำระที่ดีมาก่อน
อ่า
อาชีพการงานทำงานมานานแล้วใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่
อายุงานมั่นคงตรวจสอบอาชีพชัดเจนนะครับก็อาจจะไม่ต้องใช้คนค้ำก็ได้นะครับผมก็ลองมาปรึกษาผู้ขายดูนะครับเดี๋ยวเราจะช่วยดันเรื่องให้นะครับถ้าเกิดสนใจรถสวยๆสนใจรถดีๆก็ลองเข้าไปหาในเว็บไซต์
อืม อ่าอ่า
Car for Sure ดูนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะครับผมงั้นวันนี้เดี๋ยวผมหมูป่ากินน้อมคากับพี่นัทสิบเก้าสิบไปก่อนงั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ